สวัสดีครับผมเพชรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมจะพาชมที่ดินสวนป่าอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยยี่สิบสองไร่เศษนะครับที่ดินแปลงนี้มีข้อดีก็คือว่าใกล้ถนนสายสามสามสามนะครับจากแปลงที่ดินไปถนนสายสามสามสาม สี่เลนเนี่ยจากตรงนี้นะครับจากจุดผมยืนเนี่ย สี่ร้อยเมตรนะครับ จากถนนสายสามสามสามเข้ามาเป็นถนนลาดยาง ประมาณสองร้อยกว่าเมตรแล้วก็เป็นซอยคอนกรีตตรงนี้นะครับเข้ามาอีกร้อย ร้อยกว่าเมตรนะครับรวมประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ใกล้สถานีตำรวจอำเภอหนองขาหย่าง แล้วก็ ใกล้เซเว่นนะครับห่างเซเว่นสี่ร้อยเมตรนะครับใกล้ โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้ศูนย์ราชการนะครับเป็นสวนป่าทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านใน ด้านหน้าติดทางสาธารณะนะครับตรงนี้ หันไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับเป็นถนนคอนกรีตตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ตรงด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นที่เห็นเป็นตรงนี้เป็นไม้มะค่าแต้นะครับต้นสูงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เป็นสวนป่ารกร้างนะครับ ปัจจุบันเจ้าของเขาอยู่กรุงเทพนะครับอายุมากแล้วนะครับเขาต้องการขาย นะครับ ด้านหน้าที่ดินนะครับก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นตัวเทศบาล อำเภอหนองขาหย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวพี่หลอกับพี่ตินำเข้าไปครับ เข้ามาด้านหน้าจะมีพวก จำพวกต้นสะเดา นะครับ ต้นมะขามที่เขาปลูกทิ้งไว้รกร้างนะครับต้นมะขามใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ โอเคเข้าไปพี่หลอ ตรงนี้ก็จะมีจำพวกต้นสะเดานะครับเพราะว่าเป็นบ้านเก่าเขานะครับ ต้นสะเดาใหญ่ๆนะครับดูพี่ติ เนี่ยพี่ติอบดูดิ เออโอเคครับ ร่มรื่นนะครับเข้ามาข้างในค่อนข้างจะรกด้วย ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยเข้ามาเคลียร์ลิงได้เลยนะครับถือว่าสวนป่าใหญ่อยู่กลางชุมชน นะครับอยู่ติดเทศบาล ติดเซเว่นติดศูนย์ราชการตัวอำเภอหนองขาหย่างเลยนะครับใกล้ถนนสายสามสามสาม จากตรงนี้ไปตัวเมืองอุทัยเนี่ย ประมาณสิบนาทีนะครับไม่เกินนี้นะครับ ต้นไม้เยอะนะครับเข้ามาจะมีต้นโมกมัน โมกมันโมกป่าเยอะนะครับ แบบนี้เลย ต้นประดู่นะครับต้นสะเดา สวยนะครับ ข้างในค่อนข้างจะครึ้มนิดนึงนะครับแสงแดดเข้ามาไม่ค่อยได้ แต่ต้นไม้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องดูให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงนะครับ ยี่สิบสองไร่เศษนะครับรวมกันทั้งหมดเจ็ดโฉนดนะครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณะคอนกรีต อีกด้านหนึ่งติดคลองนะครับลำคลองน้ำนะครับมีน้ำไหลตลอด เข้ามาตรงกลางหรือด้านหลังๆหน่อยต้นประดู่จะเยอะนะครับ ที่เห็นนี่คือจะมีพวกต้นประดู่ แต่ก็ต้นไซส์ไม่ใหญ่มาก โมกมันจะเยอะนะฮะ ตรงนี้ประดู่ ประดู่ทั้งนั้นเนาะ นี่สวนประดู่เลยนะฮะ ประดู่ต้นสูงมะค่าแต้ก็มีนะครับ มะค่าแต้เยอะ นี่ก็ประดู่นะครับอย่างเงี้ยสามต้นแฝด แฝดสามนะครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับเป็นที่ดอนนะครับ ดินดี คือเขาไม่ได้ทำประโยชน์มาเป็น ยี่สิบสามสิบปีนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายละ แล้วคราวนี้เจ้าของเขาก็ไปอยู่กรุงเทพกันหมดนะครับ อายุเจ้าของที่ก็เยอะแล้วต้องการขายนะครับ โซนด้านนี้ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ โซนนี้จะเป็นไม้ประดู่แล้วก็ไม้มะค่าแต้ ตรงนี้มะค่าแต้สวยนะครับ ผมให้ดู อันนี้อะไรอ่ะมะค่าแต้เหรอ ประดู่ลอง อ๋อนี่มะค่าแต้ประดู่ทั้งนั้นเลยฮะโซนนี้โอบดูดินะพี่หลอก สามต้นแฝด อย่างเงี้ยนะครับไซส์แบบนี้เลย อันนี้ประดู่นะครับด้านหลังก็เป็นประดู่ ตรงนู้นอ่ะนู้นอ่ะพี่ติไปอบเลยน่ะดูดิผมจะให้ลูกค้าได้ดูว่าต้นเขาใหญ่แค่ไหน นะครับ ตรงนี้ข้างหลัง มีสระด้วยนะครับข้างในมีสระลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็มีมะค่าแต้หลายต้นนะครับ คือต้องเคลียร์ลิงอะนะครับตรงนี้ ผมให้ดูสระด้านในนะครับอยู่ด้านริมตรงริม สระก็น้ำเต็ม แต่ต้องเคลียร์ลิงนะครับตรงนี้ ตรงนี้คือสภาพสระนะครับ แล้วก็ข้างๆสระก็มีต้นประดู่ใหญ่นั่นน่ะ ประดู่ใหญ่ขึ้น ไม้ธรรมชาตินะครับเขาขึ้นเองตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อ ฤดูเห็ดออกเห็ดน่าจะออกเยอะ ต้นไม้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ใหญ่บ้างเล็กบ้างผสมกันไป เป็นด้านฝั่งทางนี้เป็นประดู่มะค่าแต้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นโมกมัน ถือว่าเป็นต้นไม้นะครับให้ความร่มรื่นได้หมดนะครับ คือถ้าเราคิดว่าเราซื้อเวลาซื้อต้นไม้เก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับทำบ้านสวน ผมว่าแปลงนี้เหมาะนะครับแล้วก็ใกล้เมืองนะครับ ไปตัวเมืองอุทัยก็ ประมาณสิบนาทีนะครับ ที่ตรงนี้ก็ใกล้สถานีตำรวจใกล้โรงพยาบาลใกล้ศูนย์ราชการนะครับ ห่างเซเว่นสี่ร้อยเมตรนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือประดู่นะครับประตูกับมะค่าแต้ เดี๋ยวถ้าเคลียร์ริ่งดีๆ ผมว่าเขาจะโตขึ้นไวกว่านี้นะฮะ รอบๆด้านหลังด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศใต้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับตรงนี้เป็นนาข้าว ที่ผมให้ดูนาข้าว แล้วก็มีบ้านชาวบ้านอยู่โดยรอบนะครับ คือที่แปลงเนี้ยด้านหลังด้านด้านข้างเนี่ยเป็นเป็นนาข้าว นาข้าวเขียวเลย ตรงนี้มันคาแต้เนาะ อืมคาแต้เยอะมาก ผมเดินมาฝั่งทิศใต้นะครับ ก็จะเป็นโซนสวนประดู่ ประดู่ธรรมชาตินะครับเยอะมาก เขาพร้อมจะโตนะครับ ต้นขนาดยี่สิบเส้นผ่าศูนย์กลางสิบห้านิ้วยี่สิบนิ้วมี สิบนิ้วมีนะครับ ต้นใหญ่ต้นเล็กคละกันไป เจ็ดนิ้วแปดนิ้ว นี่ต้นประดู่ ต้นอะไรพี่ สองต้นใหญ่ๆเนี่ย ต้นมุกโมก โมกมันให้กดออบดูดิให้ลูกค้าได้ดูว่าเออต้นไม้ใหญ่ อันนี้นะครับโอเคพี่เหรอ นี่ด้านริม ไหนพี่ติอันนี้สะเดาเหรอสะเดานี่ไม้เนื้อดีนะ สะเดานี่เยอะนะครับแปลงนี้ก็เยอะเนี่ยพี่ติโอบดู นี่ต้นใหญ่นะครับสะเดาไม้เนื้อดี อืม
แถบโน้นก็ใช่
ฮะตรงนี้เป็นสระเหรอ
เป็นที่แบบสมัยก่อนเขาทำนา
แถวนี้ต้นแจงจะเยอะนะครับแล้วก็ต้นตะโกป่า อันนี้คือตะโกป่าอ่ะพี่หรอโอบเลย ตะโกป่าเยอะนะครับต้นเขาสวยสีดำ หลักๆก็มีมะค่าแต้ ประดู่สะเดา โมกมันตะโก นะครับประมาณนี้นะฮะ ต้นสะเดานะฮะสะเดาแล้วก็ต้นแจงเยอะมากต้นแจงเป็นไม้ล้อมนะครับเอาพี่หลออบหน่อย นะสามต้นที่พี่หลออบอยู่ นะครับ สวย พี่ตีอบหน่อย นั่นก็สะเดาสะเดาใหญ่นะครับ ตะโกก็เยอะตรงนี้ตะโกแจง สวยนะมีกอไผ่ขึ้นด้วย ไม้ลวกนะครับ ต้นอะไรพี่หรอ นี่ประดู่นะอย่างเงี้ยประดู่ก็ต้นใหญ่ๆ โอเคครับ ต้นใหญ่ๆนะต้นแจงต้นแจงก็เยอะนะครับ แจงแล้วก็ตะโกตะโกสีดำนะครับ ต้นแจงต้นใหญ่นี้อะไรเอ่ย สะเดา นี่สะเดาเหรอ ขึ้นเป็นกอเลยใหญ่มาก ต้น ต้นแจงครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูคลองนะครับ ที่แปลงนี้ติดคลองด้วยนะฮะ ตรงนี้ ไหนพี่ติถอยผมจะดูคลอง นี่ครับคลอง น้ำก็เยอะบ้างน้อยบ้างนะฮะ แล้วแต่เขาจะปล่อยมาก็ติดคลองน้ำไหลนะครับตรงนี้ ด้านนี้ติดคลองนะฮะ น้ำดีนะครับ โอเค ต้นไม้ใหญ่ด้วยต้นนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นประดู่นะประดู่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าต้นใหญ่ๆก็สะเดา นะครับแล้วก็ติดคลองด้วย นะครับ อันนี้ต้นอะไรพี่ติ นี่ก็ประดู่ใหญ่ที่พี่ติโอบ อันนี้ใหญ่มากครับพี่ติโอบไปมิดเลย โอเคครับพี่ติ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภาพมุมสูงนะครับเดี๋ยวไปดู สภาพแวดล้อมกันนะครับไปกันครับ